นี่ เริ่มคลิปที่2ของวันนี้ครับ หน้าห้องขายบัตรครับ ไหนได้บัตร
ซื้อบัตร
หมายเลขอะไรครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ลูกสาวจำให้
อันนี้ลูกสาวหยิบให้นะครับ
ลูกสาวจำให้
นี่ครับนี่ครับ ไหนไหนโชว์ใหม่โชว์ใหม่ นะครับ ลูกสาวหยิบบัตรให้เรียบร้อยแล้วนะบัตร 99 บาทใครอยู่ใกล้ก็มาได้ครับ นี่ครับ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้คนหลั่งไหลเข้าไปชุดใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ก็ทยอยมาซื้อครับ
1 กิกะบิตกับ 1,000 เมกะไบต์นะครับผมความเร็วนะครับผม
นี่ก็คุณแม่ก็น่าจะอยู่แถวนี้ครับ
แต่ AIS มี unlimit ด้วยนะครับ
คุณแม่อยู่ปาจีนใช่ไหมครับ
บ่ข่อยอยู่บน
อ๋อฮะ
อยู่บน
แม่อยู่ไสก็อุบล
อยู่บนแล้วอยู่นี่ล่ะอยู่บ้านเอื้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาบ่แม่นนนท์นี่เด้
สวัสดีครับ
บอครับ
บ่แม่นบ่แม่นเสี่ยนนท์อิหยังก่อชานนท์บ่แม่นบ่
โอ้บอแมนครับผมบอแมนหมอลำครับแม่
คู่หยังก็
ผู้หนึ่งครับ
เออจำได้อยู่คู่หนึง
ขอบคุณครับ บัตรขายแล้วครับ ซื้อกับน้องหญิงได้เลยครับ
ใส่พระไทยรูปให้
เรียนเชิญนะครับผมวันนี้บัตร
มามา
ใบน่าจะ 99 ครับ
99 บาทเท่านั้นนะครับผม
99 ครับ
เล่นถึงตี 5นะครับผม
ไปแม่ไป 99 ผู้ใดจะเอา
เล่นทางภาคอีสานเลยนะครับผมซอดแจ้งนะคุ้มเลยนะครับผม
ครับลูกสาวขายบัตรครับพี่น้อง
อะไรอีก ค่ะบัตรข้างนอกแล้วไปขายบัตรซื้อบัตรไว้แล้ว
อ๋อคุณจิต
วันนี้สาวขายบัตรน่ารักครับ
ผมใช้
ไงไปเบิ่งบัตรเจ้า
ของ AIS ครับผมใช้ระบบ AIS
สาวขายบัตรน่ารักมาก
เลขหยังเลข
ครับผม เพราะว่า
ไป
AIS เนี่ยมันเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยมัน
อู้เจ้าก็นำลูกดีเนาะพ่อใหญ่นี่
จะเสถียรกว่าครับผม
นำไปทั่วประเทศครับ
แต่บางจุดถ้าขึ้นเขานะครับขึ้นเขาหรืออะไรเงี้
นำคักเนาะ
ว่าจะมีรถ
ยครับ มันก็ตามสัญญาณนะครับผม
ว่าแต่มีรถ
ดูว่าแอดมินเขาคุยกับใครครับนี่ดูเบื้องหลังครับเนี่ย ใครที่ชอบบทแอดมินนะครับนี่ดูไว้เลยนะครับ
ไปคอยทาไอเอกัน
ทำงานเหนื่อยอยู่นะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีใช่
เข้าไปก่อนก็ได้ไง คอยทาไอเอ
สองพี่น้องเขาทำอะไรกัน
อะไร ปูอัดมันไม่มันต้องเขย่าด้วยมันต้องเขย่าผงถึงจะอร่อย
ใส่ผงเขย่า
เออใส่ผงเขย่าอ่ะใส่วิงแซบอร่อย
ทายอยู่อีหล่ะ
ยองก็ได้ จริง จริง
มาเบิ่งในลูกเพิ่น เห็น
ได้จริง
เบิ่งในลูกคือคนละคน
ครับ
เบิ่งในลูกคือคนละคน
โอ้
ตัวจริง
ตัวจริงตัวจริงรอกว่าอีหลี
จริงใครแน่ป่ะแม่โอ
รอกว่าบ่แม่
้
รอกว่า
แม่ก็บอกความจริงอีกแล้ว
ก็ว่าความจริงตัวบ่ได้เว้าเล่นไปหม่องใดก็เห็น ก็เบิ่งเนาะแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้อยู่นี่ YouTube
แม่เคยมาเบิ่งลูกสาวจักรอบแล้วครับ
เบิ่งอยู่บ้านอยู่สุรินทร์คนหลายบ้านตัว
อ๋อไปเบิ่งอยู่สุรินทร์ป่ะครับ
ปีที่แล้วได้จับมือลูกอยู่
เที่ยวใดล่ะแม่
นะ
เที่ยวใดล่ะครับ
อยู่บ้านสร้างบ้าน
บ่แม่เบิ่งลูกสาวเนี่ย
สองเทื่อ
สองเที่ยวเที่ยวนี้เที่ยวที่สอง นี่โอ้แม่มาฮอดป่าจีนก็ได้พี่น้อง
ไปจีนกับคนบ้านอยู่บ้านเอื้อนี้
อ๋อ
ดีดมาแต่แรกเบิ่งเลย
แม่เพิ่นเบิ่งลูกสาวสองเทื่อแล้วครับ
ดีดขึ้นไหม
<laughs>
ดีดขึ้นเลย
อะไรครับแม่
นอนเบิ่ง YouTube ดีดขึ้นไหม
อ๋อดีขึ้นมาแม่ก็เลยเห็น
ดีดขึ้นเลยเบิ่งเลยเอ้า
ก็เลยเบิ่งแต่พูดล่ะติ
จ้ะตั้งแต่อิหยังกะแสงตะเวนจ้า
โอ้ยคือกันทุกคนล่ะแม่คือกันทุกคน คือกันครับ
แสงตะเวนจ้าพุ่นล่ะ
แม่ซื้อแล้วบ่บัตร
เดี๋ยว บัตร
อ๋อแม่ได้บัตรแข็ง
ได้แล้วล่วงหน้าแล้ว
อ๋อแม่ได้บัตรแข็ง
ทาเขาก็บอกว่ามาทาผู้นี้ก็เลยทาเพิ่น
อ๋อ
ให้นั่งโต๊ะ
อิหยัง เอ๊ะ
มานำกันติ
อิหยังอีก เป็นไร
มาสองคนนี่
นี่ครับให้ดูบรรยากาศ
ขายเองเลยนะคะ บัตรตอนนี้อุ๋งอิ๋งขายเองเลยจ้า ใกล้กว่านี้ไม่มี
นี่ครับ บรรยากาศคนในงานคนหน้างาน ในงานมีโต๊ะนะ ห้ามนะครับห้ามพกนะ เจ้าหน้าที่เข้มนะครับวันนี้
หมอลำวงใหญ่ไม่เคยมีมาที่นี่ใช่ไหม มีเคยมีไหมครับ ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะครับผม ไม่มีเลยนะครับ
รูปที่ไหนอ่ะ
มีใกล้เคียงครับ แต่ว่าถ้าที่นี่เลยไม่มีเลย
อ๋อ โพสต์แล้วเหรอ ได้แล้วจัดให้เดี๋ยวแชร์ไปสัก100 กลุ่ม เดี๋ยวแชร์ไปกลุ่มเลี้ยงสุนัขด้วย <laughs> เดี๋ยวแชร์ไปกลุ่มคนตาบอด
อย่าดูหัวคนพิการแล้วก็
อืม
FC เราเยอะแยะนะ
อืม
เขาจะได้คือเป็นออกมาล่ะ
พรุ่งนี้อยู่นครปฐมใช่ไหม
อ้อมปาร์คสามพรานอ้อมปาร์คใหญ่
อ้อม อ้อมไออ้อมใหญ่อ้อมน้อยอะไรนะใช่ไหม
อ้อมใหญ่ปาร์คสามพราน
อ้อมใหญ่ปาร์คสามพรานโอ้
วิ่งเพชรเกษมอ่ะ
<laughs>
ครับ มีครับผมอยู่ข้างในครับแม่
เสื้ออยู่ข้างในครับ
อยู่ข้างในครับผมอยู่ตรงเต็นท์มิกเลยครับ
เยอะเลยครับ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ครับ
จะเข่าบ่ล่ะ
มีสีม่วงสีน้ำเงินสีแดงมี
จะเข้าไหมล่ะ จะเข้าหรือไม่เข้า ไม่ได้เข้าจะเอาหรือเปล่า
ไม่เข้าแล้วใส่เสื้อสีใส่ไซส์อะไรครับ
นี่ครับเดินหน้าห้องขายบัตรโอ
XL เอาสีอะไร ม่วง
้นี่ยืน
สีม่วงแบบที่น้องใส่
เป็นเฝ้าลูกสาวพี่น้องโอ้ดูนี่ฮะดูนี่ฮะ
สีม่วงสีแดง
แล้วไซส์
สีน้ำเงิน
นี่ฮะคนหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับ
XL เหรอ
สีม่วง
ตัวนี้350
นี่ครับ
350 บาท XL ใช่ถ้า 2X 400
จะได้ให้น้องเซ็น
อืม
เดี๋ยวให้น้องเซ็นด้วยเลย
เจ้าหน้าที่เยอะครับวันนี้ความปลอดภัยหายห่วงครับ
ครับผมใครที่ยังไม่มีบัตรมีตั๋วนะครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาขายบัตรเองนะครับ อยู่ที่ห้องตั๋วนะครับผม ใครอยากเจอน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาเจอได้ที่ห้องขายตั๋วเลยนะครับ
เข้าไปก่อนเด้อ เข้าไปก่อนเด้อเดี๋ยวรอ
ได้ครับ
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวรอเอง
เรียนเชิญเลยนะครับใครยังไม่มีบัตรมีตั๋วนะครับ
เฮียย่อยเฮียยัง
น้องอุ๋งอิ๋งขายบัตรเองนะครับ
อ่อน
อยู่ที่ห้องตั๋ว
หัวเริ่มเปียกแล้ว เออ
ถ่ายรูป เพชรบ้านแพงครับผม
ไปดูบรรยากาศครับคน วันนี้คนเยอะแน่นอนครับ
เป็นไรครับทำ
ตอนนี้วันนี้น่าจะหายห่วงเรื่องฝนครับเรื่องฝนน่าจะไม่มีครับวันนี้
สติ๊กเกอร์ 3ตัวพอ เยอะเกิน
ด้วยหวัดดีด้วยหวัดดีด้วย
<laughs> ตัวเล็กหวัดดีด้วย
เพครับเพ
นี่ครับซื้อเสื้อครับ
แพงครับผมก็รับมาทำ บัตร99ด้านนี้ครับบัตร99รับมาทำมีแรงว่า มีเสื้อเนี่ย มีแรงเนี่ย
ของเราก็มีที่หมอชิตนะครับ คุณพีรการครับคุณพีรการรบกวนสติ๊กเกอร์3
สติ้งสวัสดีครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะครับ เดินออกไป
วันนี้หายห่วงเรื่องทะเลาะวิวาทไม่มีน่าจะไม่มีแน่นอนครับวันนี้เจ้าหน้าที่เยอะมากครับ
ดู ไม่ไหว ไอบ่อยตอนนี้ไปตรวจแล้วก็กลายเป็น ปอดอักเสบ
ยืนเฝ้าเอาคักๆครับพี่น้อง
เพราะว่า พอเรามีไม่สบายมีไอเงี้ยโยมไม่ใส่แมส
คู่หูเพิ่น
ไอ้ว่าก็
ต้องให้แบบรักษาตัว โอเคครับคุณพีรการนะครับพักข้างสนาม สักครู่หนึ่งเลยนะครับผม เตือนแล้วนะครับ
เนี่ยครับเสื้อม่วงๆนะครับ เสื้อม่วงน้องหญิงครับ อะไรอ่ะ
นี่ไง ม่วงตังอีก
ลงจากแล้วครับผมพักข้างสนามก่อนครับยังไม่ลงหลุมถาวรนะครับ เพราะว่าเขาส่งสติกเกอร์เยอะเกินไปครับผม แต่ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีเมนต์ผลอันน่าจะฝังลงหลุมเลยนะครับ
โอ้วันนี้แอดมินโหดนะครับจะฝังลงหลุมนะครับขุดหลุมไว้รอแล้วว่างั้นครับ
ได้ครับ กดหลุมไว้รอเลยครับผม เพราะเราเตือนเราแล้วเราพูดเราเตือนแล้ว
<laughs>
นี่ก็เล่น
เพราะว่าบางคนบอกว่าทำไม ส่งสติ๊กเกอร์ไม่น่ามีปัญหาอะไรมันไม่ใช่นะครับสติ๊กเกอร์เยอะเนี่ยแล้วส่งบ่อยเนี่ยมันจะมีปัญหาใน
เสีย บ่ครบ
การปิดกั้นการมองเห็น
พอจะไปเดี๋ยวครับ
ไม่โสดไม่โสดค่ะไม่โสด
มันจะมีปัญหาการปิดกั้นการมองเห็นนะครับผม
ไม่โสดไม่โสด ขายให้ทันนะขายให้ทันจะกำลังมาจ้ะ
บางทีเนี่ยแบบส่งมาปุ๊บเนี่ย AI ผมจับปุ๊บคิดว่า
เข้าไปซื้อบัตรได้เลยครับ
เป็น สเปิร์มแวร์หรือไวรัสนะครับผมมันก็เลยปิดกั้นนะครับ
และมาซื้อได้จ้าบ่กัดครับคนขายตั๋วบ่กัดมื้อนี่ ติดยาละจ้า
<laughs>
ขายเสื้อนู่น นี่เชื่อเพราะกันชัยครับแต่ว่าคนไม่ใช่ ขายเสื้อ คนทางผิดดีดี ไม่ใช่การใช้เราเขียนมาข่อย ไม่ท่านได้แก้วน้ำมูอยู่ดิ วันนี้ขายเสื้อด้วย
วันนี้งานคึกคัก
โอเคครับ
เลยแถม
มากครับ
พี่น้องครับสำหรับคลิป
เสื้อด้วย
ผมวันนี้คนเยอะ
นี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
ถ้างั้นว่าจะซื้อ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
บัตร99 บาทเท่านั้นครับผมเล่นถึงตี 5เหมือนซอบ